สวัสดีครับร้านตลาดใส่แก๊สนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทําขนมครกนะครับอันนี้เป็นรุ่นประหยัด3หัวเตานะครับแต่มีข้อต่อแยกเตาเป็นทองเหลืองนะครับตัวนี้ลูกค้าที่อยู่จังหวัดระยะายะลานะครับก็ได้สั่งเข้ามา3มชุดโดยขอแยกเวลาเราจะขนย้ายเขาก็จะสามารถถอดอทีละหัวออกได้นะครับก็เลยยกสบายนะครับคือเราจะมีข้อต่อจุดนี้นะครับนะฮะ สำหรับคุณลูกค้าที่มีเตาอยู่แล้วนะครับเา้าเกิดพ่วงไปแล้วเกะกะนะครับเวลาขนยกลําบากเนี่ยก็แนะนํานะครับซื้อตัวนี้เข้าไปใส่ได้สั่งซื้อที่ร้านได้นะครับอันนี้ลูกค้าเขาก็แยกนะครับเวลาเขาจะขนย้ายเขาจะแยกทีละตัวทีละตัวนะไปคนเดียวก็สามารถสามารถขนย้ายได้นะครับถ้าเกิดว่ามันต่อพ่วงถาวรเนี่ยเวลาเราจะขนย้ายเนี่ยมันลําบากนะครับ เพรอะน้ำหนักมันเยอะอยู่นะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดระย่ายะลานะครับแต่เดี๋ยวเราจะทดสอบเตาแล้วก็พร้อมก็ทําคลิปนี้นะครับก็จะส่งให้คุณลูกค้าเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับอันนี้เตาก็เราจะประกอบไปด้วยนะครับหัวปรับและสายนะครับครับก็จะมีหัวปรับและสายตัวนี้ให้ด้วยนะครับอ่าแต่นี้เราทดสอบเราก็เอาสายแก้ที่ร้านก็มีฝาปิดอลูมิเนียมนะครับ นะและคุณลูกค้าก็ขอเป็นเบ้าอลูมิเนียมอีกเช่นกันเท่นกันเพราะเบ้าอลูมิเนียมเนี่ยมันจะน้ําหนักเบาสําหรับคุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ใช้ง่ายนะครับแล้วก็เบ้าของเขาเนี่ยจะกว้างแล้วก็ตื้นจะกินแป้งน้อยนะครับแล้วนี่ก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะแล้วก็เตานะครับส่วนเตาขนมครกตัวนี้นะ ถ้าคุณลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเตาเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้เพียงแต่เอาเบ้ามาใส่ตรงนี้หรือจะเป็นขนมไข่นะก็ใช้เตาตัวนี้ได้เช่นเดียวกันเพียงแค่ครับจะเปลี่ยนเบ้าก็ใช้ได้เลยนะครับก็คือเตาตัวเดียวนี่แหละครับสามารถทําได้หลากหลายนะครับจะทําเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์หรือจะทําเป็นเตาขนมไข่ก็ได้นะครับไว้ค้าขายกันเกิดอ่ค้าขายขนมครกแล้วอยากจะมีสินค้าเสริม เสริมเพิ่มเติมนะครับก็ใช้ตัวนี้เตาเราใช้เตววาวาลโยกนะครับอ่าทีน,นี้เรามาคุยถึงประโยชน์ของวาลโยกนะครับซึ่งวาลโยกเนี่ยมันจะต่างกับวาลหมุนนะครับจะี่ครับวาลหมุนวาลหมุนอย่างนี้นะครับวาลหมุนอย่างนี้เวลาเราปิดคุณลูกค้าจะไม่รู้ว่าปิดหรือเปิดใช่ไหมครับ บางทีเนี่ยมันเปิดอยู่ฐานะมันเปิดอยู่แก๊สก็อยู่ในนี้เต็มแล้วพอเปิดถังแก๊สมาปุ๊บแก๊สก็รอในนี้แล้วนะครับเบ้าก็ติดปิดหมดแล้วมองไม่เห็นนะครับเราก็ไม่รู้นึกว่าปิดพอเราเปิดเอาปืนยิงแก๊สเข้าไปแก๊สสะสมในนี้มันก็กระเด็นเตาไฟมันก็ระเบิดใส่หน้าบางทีแขนก็แขนไหม้ผมไหม้กันไปนะครับเราก็ใช้วาลโยกอย่างนี้นะครับนี่ปิดครับจะได้รู้ว่าตรงนี้ปิดนะครับเวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับสังเกตง่ายนะครับพอปุ๊บอ้าวนี่ปิดอยู่นี่ หรือเราเปิดแก๊สมาเราอยู่ไกลๆฮะกลิ่นเราไม่ได้ยินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลิน่นเราก็มองอ้าวนี่เปิดนะเราก็ปิดก่อนนะปิดก่อนแล้วเปิดมาแล้วก็ค่อยเปิดทีละหัวทีละหัวนะครับนะฮะมันก็จะปลอดภัยนะครับใช้แก๊สอย่างปลอดภัยนะครับทีนี้เรามาลองไฟกันนะครับไฟตัวนี้นะครับรับรองแน่นครับขันและแน่นนะตัวนี้มีตัวปรับอากาศนะครับปรับอากาศาปิดปิดมากไม่ได้ครับไฟจะแดงอันี่เราลองไฟแต่ละตัวเลย นะครับก็ลองก่อนส่งทุกครั้งนะครับร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยครับเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยทําคลิปให้ลูกค้าดูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับซื้อร้านตลาดไทยแก๊สมั่นใจนะครับว่าเราจะได้สินค้าดีมีคุณภาพตรงความต้องการของคุณลูกค้านะครับนะเปิดแก๊สแล้วนะครับะเปิดแก๊สแล้วนะครับ แก๊สสีเขียวดีนะครับเปิดแต่อันนี้ครับถ้าแดงแดงอย่างเงี้ยนะแดงแดงอย่างเงี้ยเราก็มาปรับตรงนี้ครับเอาออกสักนิดนึงนะครับให้หายแดงนะครับอันนี้ถ้าแดงแดงเราก็ปรับสักนิดหนึ่งเพราะสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวประหยัดแก๊สนะครับเป็นตัวประหยัดแก๊สดีนะครับแล้วก็ภาชนะก็ไม่ต้องมานั่งขัดนั่งถูกันนะครับเพราะว่าพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยก็ต้องให้เป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับ ไฟอย่างนี <amat S 1> film, ้ม e ันปรับอากาศได้นะครับไฟของเขานี่จะนิ่งนะครับสําหรับเตาที่ร้านตลาดส่แก๊สเนี่ยไฟของผมนี่จะนิ่งนะครับจะนิ่งไม่เซไม่เฟนะครับจะนิ่งนะครับจะนิ่งฮะปึ๊บปดับได้ครับนี่ครับมาแล้วครับถ้าแดงหน่อยก็ปรับนิดนึงครั้งเดียวได้นะครับก็แนะนาคุณลูกค้านะครับสําหรับคุณลูกค้าที่จะจุดเตานะครับจุดเตา เพื่อไม่ให้ตกใจคุณลูกค้าแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยจุดตรงกลางก่อนแล้วค่อยวางแผ่นกระจายความร้อนแล้วค่อยมาปรับไฟเอาตรงนี้เอานะครับช่วงแรกๆมันอาจจะกตะกุกตะกากหน่อยหรือทําไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่พอทําไปได้ความชํานาญแล้วก็จะใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็มีนะเบ,า,บามือนะอลูมิเนียมของตาลูกศรนนะครับใช้ดีใช้ดีครับใช้ดีนะครับ เบาอลูมิเนียมจะเบามือนะแล้วอย่างหนึ่งมันไม่เป็นสนิมนะครับมันไม่เป็นสนิมเบามือไม่เป็นสนิมนะครับนี่ครับชุดนี้ก็ประกอบนี่นะครับคุณลูกค้าชมคลิปแล้วนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เป็นเบ้าขนมครกสิงคโปร์สามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ